ขนม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อยู่กับน้องฮักแพงนะคะ พี่น้องรอบดึก ลงฉากแล้วพี่น้อง หาเนื้อกินค่ะ วันนี้ร้านค้าเยอะแยะมากมายนะคะ คนจะกินอีหยังละมื้อนี้เอา <laughs> อัน
สูตรสายใย
<laughs>
ทางโยนี
ไปพี่น้องเพิ่น น้องฮักแพงได้อะไรกินน่ะ ได้อะไรกิน
อย่าง
น้องแพงได้กระท้อน
บักต้องกับอัน
บักต้องกับอันข้าวโพดอบเนยพี่น้อง เพิ่มความอ้วนจักหน่อยบ่อ้วนดอกข้าวโพดอบเนย
ไม่หนูอยากกิน
บริจาคได้30,000กว่าพุ่น
นี่ค่ะ
อ้าวคือเป็นแต่แซ่บแท้
อันนี้เป็น
มะม่วงเบาน้ำปลาหวานอันนี้แจ่ว
แก้วยังค่ะ ลบทางเหมือนกัน อันนี้ปลาร้าแซ่บกะปิหวานค่ะลูก อร่อยแซ่บซื้อไว้ได้นะ
หวาน ปลาร้าแซ่บกับกะปิหวาน
อร่อยนะคะ เออน้องฮักแท้ไหมคะ เอาไหนลูก น้องฮัก บาทนะคะ
เพิ่นถามมาเป็นว่าไง
น้องอุ๋งอิงมาซะ
โอ้ขามันก็มีความขายอยู่เด้บางที
ใช่ปะ
ขายความผู้น้อย
โอ้ย
ก็เลยได้
เป็นตาแสบท้อง มาดูไปว่ารอกินพรุ่งนี้กับมะละมีส้มขอบคุณนะคะ
อย่าว่าเล่นของน้ำเด้อกินหลายๆนะ
ถ้ากินมื้อแลง
เรียนเด้
นอนค่ะ แต่ว่าอันนี้คือไปไว้กินมื้อนะ
เห็นบ่
สั่งอันนั้นไว้
อะไรนะ
ซอกหน้ากลับได้พร้อมสิ
สั่งมาล่าไว้เหรอ อุ้ยมาล่าร้านไหนอ่ะ <laughs> รถเปิดสีออก อ๋อมาล่าร้านนี้
เท่าไหร่คะ60 บาทค่ะ กินแค่นี้แล้วก็จะไปนอน นอนยาว
อย่าว่าแค่นี้ค่ะดู <laughs> แต่ว่ามีแต่ของกินเล่นเนาะของกินน้ำย่อยกินแบบ ไปกินแบบย่อยๆคือว่าถ่ายพี่ต้นเหลียวแล้วพนยางมาพ่นไปยันลบจังหน่อย ลบจังหน่อย โรตีกรอบเอาสิเออ
จานเอาไหมคนละกล่อง
น่ากินจังเลยอ่ะ
กินอะไร
รถมาลวกหลีกรถจักหน่อย ได้ดูได้อยู่ได้อยู่
ค่ะ
กล่องละ25เหรอแม่อ่ะเขาซื้อกินอยู่
ได้ยินว่า90 บาท
<laughs> เออได้ยินว่า90เหมือนกันตอนแรก น่ากินจังเลยอุ้ยกินหอดแม่แท้วะ เรามากินละกินนี่แล้วตอนเราตายแล้ว
แม่หนูคือกันอุ๊ยแม่หนูคือกัน
แม่เย่มา <laughs>
หมายถึงว่าต้องมากินไหม
คือมาซื้อไปฝากแม่แม่มแน่น่ะ
เอาอีกอันนึงค่ะ
เออสำนักกินก็ซื้อไปฝากแม่ตัว
เดี๋ยว อีแม่แล้วสิญาติ
แม่นก็ซื้ออุ้ยมาซื้อมาฝากแม่นี่แหละ
เอาอันนั้นกันก็ได้ค่ะ
โรตีกรอบพี่น้อง
หนูเลงไว้แล้วแหละตอนแรก
<laughs> หนูเลงมาแล้วแหละ <laughs> โอ้ย
เงินเหลือเยอะมาก
เดินไปทางนู้นหรือยังมีอะไรกินไหมนะ
ไม่หนูซื้อให้พี่จอนแล้วก็อีแม่ อ๋อ ทำไมไม่เรียกคุณแม่
ทางนู้นเดินไปมีอะไรกินไหมนะ
บ้านหนูเอิญอีแม่เด้ค่ะ
มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
บ้านพี่จอนเอิญแบบไหน
ก็เอิญแม่ละอีแม่
บ้านหนูเอิญอีแม่กับอีพ่อ
อีแม่คือกันนั่นแหละ
แม่ก็เอิญแม่ขึ้นอีสานนะเอิญคล้ายกันนั่นล่ะ
บอเพิ่นว่าอันให้พี่จอนกับอีแม่แม่ก็เลยว่าคือบ่ว่าคุณแม่
หนูเอิญแต่อีแม่อีแม่อีพ่อคือกัน
มันดีแล้ว
อีพ่อหนูก็เอิญอีพ่อ
ไอ้เป็นโซนเดียวกันแม่โซนฉันแม่ถ้าเกิดอีเมอีพอ
ที่จริงมันก็บ่ได้บ่สุภาพเลยค่ะ
มันก็เป็นคำที่สุภาพเป็นคำที่แบบเก่าๆแต่มันน่ารักนะ
มัน
มันบ่ได้น่าเกลียดเนาะ
แมน
อีแม่อีพ่อหนูเอิญ
คนอีสานบ้าน
อีพ่อหิวข้าวบ่
พี่น้องว่าหันอันนี้กีมีทางเข้าข้างเวทีนะคะแต่เขาปิดให้เราเดินซื้อของแล้วก็อ้อมมาทางนี้พี่น้อง
ซื้อหลายๆอย่าง
แมนค่ะอันนี้ก็จะเป็นท้าวเวสพี่น้องค่ะ
ต้องปีน
ย่ำเขาได้คิดพอว่า
เดินผ่านท้าวเวสสุวรรณนะคะของวัดค่ะพี่น้อง
หนูศรัทธาท้าวเวสนะพี่จอน
ศรัทธาหมดพี่ก็ศรัทธาใช่
พร
พี่เคยได้โชคนะใช่ไหมว่าแกเคยไปเข้าฝันพี่บอกเลขตรงๆ3ตัวตรงเลยนะ
ว้าย อีหลีบ่ค่ะ
ออกตรงๆเลย พี่เงินแบบเงินแบบเงินเลยใช่ว่าเราขนลุก
พี่จอนนะมักฝันแล้วกันแบบ
เยสซี่ว่าสุฟัง พี่ฝันว่ามันเข้าไปในวัดแล้วก็แกเดินออกมาจากร่างแกอย่างนี้เลยนะ
ว้าย
แมนเพื่อนบ้านบัดนี้ก็เลยว่าอันผู้ค้ามาฮอดแล้วว่าให้โชคให้ลาบได้บอแต่แกมีสนมนะแกไม่ได้แก่นะแกแบบถอดเสื้อมาเหมือนคนถ้าเป็นคนก็ประมาณสัก40-50 แกแบบผู้แบบผู้งามแห้งสง่าแห้งมันบ้าน
อ่า
เดี๋ยวพ่อเพื่อนเอิ้นเพื่อนเจ้าของพอ
บอกค่ะ
แมน
มาเข้าฝันหนูบ้างสิมาบอกเลขหนูหน่อยได้ไหม
เพื่อนก็เลยเพื่อนเลยบ้านเพื่อนเลยว่าได้แล้วลูก ช่วงปีที่แล้วมันออก789ออกเลขเลี้ยงยังก็ว่าเลขยังจะบ่ออกเลขเลี้ยงพี่น้องออก789ตรงๆพี่น้องคอยห้องตายอยู่คอยเงินมาหน่อยกว่านั้น ปีกายเนาะ
แม่นบักค่ะ
พี่น้อง
นี่ก็
ฮอดเต้นแล้วค่ะ พี่น้องดูของกินวันนี้พี่ต้นหลิวได้ของกินเยอะแยะเลยเนี่ย
หลิวน้องอย่างหนัง
ได้ตัวเล็กมาได้ตัวเล็กนี่อยากอุ้มบ่นี่มือนี่อยากอุ้มบ่นี่
อุ้มว่ามันหน่อย
เออ ตัวน้อยๆนี่
เอาให้น้องกินแน่ล่ะ
เออ
หมาก็มาค่ะนี่
ไม่ตัวอื่นได้อยู่แต่ตัวพี่ไม่ได้
อันไหนค่ะ
อุ้ยน่ารักมากฮักแพง
นี่บอก
ไอ้เอาใส่หน้าจังหน่อยดู ได้รูปดู แม่เพื่อนกสิทธิ์ อันนี้มาพี่ต้นน้ำเนี่ยได้แล้วกินแล้ว
ขออีกแล้วเร็ว
คอยแล้วนะ
ซื้อมาสู้นอกน้ำแดงไม่สองไม่
โอ้ยมันจอนไงโพดมาเขาจะแค้นดิ
มีมันต้องกินฮอทดอกเนาะนี่กินฮอทดอก
เพิ่นว่าแม่แม่มากินประสันไปฝากแม่แม่จะกองก่อนบัดว่า เออยังคิดพ่อแม่อยู่
น้องยังใช้ตัวแต่กินฮอทแม่อยู่ ฮอทเด็กมันฮอทแม่อยู่ดอก เพื่อนบอกว่าซื้อไปเลย เดี๋ยวมันก็ตกเป็นของแม่คือเก่า อันนี้กินไม่ได้
ขอกินแล้วนะคะแฟนขอกินเออตกตกซะเนาะขาหักซะเนาะลูกเขา
มีแม่น้องนี่แหละ นี่ยังข้าวโพดกินได้อยุติ
กินเสย
กินสุยางมาพันนี่นะ มาพันนี่มันกินสุยางแต่ว่าให้ระวังการกินแน่
พี่พ่อบอกกูเลี้ยงเนาะกินฮอดบักทุเรียนแหม่ผู้ใหญ่ผู้พอซื้อไปกินคนซื้อไปกินไม่ได้กินดอกคนน่ะ
โซนิกมาลูก โซนิกมา มาพี่ต้นน้ำ รอบแรกคูเปิมอันรอบแรกเอาอย่างก็คือเอาอันนั้นมา
ตัวที่มีหา
อีก1,000มาบัตรมาอีกได้อีก1,000มา
เอากินเลย
เอาให้พี่จอนกินน้ำแน่ลูก
โอ้ยขอบ่อยาก ไม่เอาไม่เอา
แล้วย่างไปพร้อมกันเนี่ยก็ได้แล้วกินเลย
ขอไปเข้าห้องน้ำ
โอ๊ย ไก่บอก
พูดไหมพูดเลยแม่พูด เอ้ย
ไม่เลยไม่เลย
อันตุปูเนาะ stop ได้ไหมอ่ะ
สวัสดีแล้วลูกสวัสดีสวัสดีสองขาแล้วยกขึ้นสองมือ
stop ให้มันแค่นี้น่ะ stop แบบให้มันโตแค่นี้อย่าให้มันใหญ่กว่านี้นะ
มันก็หนาใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่กว่านี้แม่ใหญ่เลยล่ะแม่ซ้ำตัวของหนูเลย
พันเดียวกันมาเบียด
พันเดียวกันจ้า
มันเห็นซ้ำกันแล้วเนาะ
อุ้ยน่ารัก แต่ตัวนี้น่าจะหน้าหมี
อยากเลย
เออมันหิว
หาผู้นั้นผู้นี้อยู่นี่ มาลูกมามานอนน้ำแม่ดิมามีแนวกินในน้ำแม่ดิมา
เหรอ
เอาเปิดเอาเลยให้กินให้กิน
สวัสดีก็ได้
นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนต้องหัดมันหัดได้มาพะเนียหัดได้
ไอ้มันดังยังไงมัน มันได้ไปหัดได้
<laughs> อ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงดีๆหัดต้องหัด มีเขามีของกินเขามีของกินค่ะ
โอ้ย
ขอพี่ยักษ์เพลงแล้วเห็นไหมน่ะ
อันนี้มันเผ็ดกินไม่ได้
<laughs>
ฮอทดอกพี่น้อง
มันอยู่มันนิ่งเลยอ่ะ
แมน ไปพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะว่าไม่ยังรอยพี่น้อง ย่างเป็นพาคุณมาหาเนาะกินค่ะ ไปคลองน้ำหรือก็ไปหาเนาะกินน้ำซะเด้
นั่งก่อน นั่งลง
เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นั่งลงนั่งลง นั่งลง